เอออธิษฐานกันทุกคนเลยเอาขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะมากันกี่คนสามคนเหรอฮะ
สามคนครับ
จ้ะจ้ะเป็นอะไรมาคุณแม่เป็นอะไร
อืมอ่าเดี๋ยว
หัวถึงขาเลย
คุณคุณแม่เป็นโรคเบาหวานความดันนอนก็หลับยากปวดทั้งตัว
เออ
เนี่ยตึง
เสกทั้งตัวเลย ยกเครื่องใหม่เลย
ปวดขาอ่อนแรงปวด
หมอตึงเนี่ย
เออเออยกเครื่องใหม่เลย
เป็นตะคริวบ่อยๆมึนหัวบ่อยตาก็มัวท้องก็ผูก
เอาหันหลังมาเดี๋ยวผมเคาะให้แล้วมา
สุสาธุ
ขี้ลืมด้วยขาดสมาธิด้วย
เออจ้ะจ้ะหายไวๆหายไวๆเออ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 ดีดีดีเดี๋ยวผู้หญิงจะต้องดูเป็นพิเศษหน่อย
สาธุขอให้หายทันทีเลยนะ
อืม
เนี่ยขยับ
เออไม่ต้องห่วง
ขยับก็นั่งก็ก็ไม่ได้
เอาหันหลังมาหันหลังมาแม่มาหันหลังมาเออ
แล้วชอบมึนหัว
ขอให้นะ
ใจเย็นใจเย็น
เออเออขอให้นะอ้าวอ่ะหยิบมาเลยหยิบทุกคนเลย
อืม
เดี๋ยวเขาคง
เออ อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสาม
โอ้แข็งแรง
แข็งแรงสู้ๆแล้วคอเนี่ยหันไม่ค่อยได้
ขอให้หมดแล้วนะไปทำสักคนละสองร้อยก็พอวัดไหนก็ได้นะแม่นะ
อ่า จ้าจ้ะ
เออ เดินเดินแม่เดินเลย เออ นี่เห็นไหมแข็งแรงไหมเอ๊เดินแล้วแม่
เออหายแล้ว
เออ เห็นไหม
อืม
แข็งแรงแล้วศูนย์ถึงร้อยโลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแม่ศูนย์ถึงร้อยโลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแม่
มันแปดสิบเก้าสิบได้
เออไม่เจ็บแล้วนะจ้ะ
ตอนนี้มันก็คงไม่เจ็บแต่เวลาเดินแล้วหัวจะทิ่มลง
เออไปแม่เราเดินไกลๆดิเดินไกลๆเดินไปถึงนู่นเลยสุดนู่นเลย ถ้ามันโล่งแล้วมันไม่เป็นอะไรแล้วก็จบแล้วแม่เออแข็งแรงก็นะเออ ดีนะ ดีนะแม่มีกำลังเนาะ
เรา เรากันนะจะได้กลับบ้านนะ
เอออย่าเพิ่งดิ้นนะ
เป็นยังไงคะ เป็นไงคะ หัวไม่ทิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ดี
เออ
แต่บางทีเราจะเดินไปตลาดเดินเดินแล้วผมก็จะทิ่มเอา
เออไม่เป็นไรก็ลอง
แล้วตอนนี้
แล้วขาก็อ่อนแรง
ลองไปเดินดูนะแม่นะ
จ้าจ้า
ถ้าดีแล้วก็ไม่ต้องมาละ
จ้าจ้า
เออ ถ้าอยากจะมาเสริมเราก็ช่วยฟรีตลอดชีวิตแหละนะ
ขอบคุณมากค่ะ อ่า
มา
ยังไงก็เสกให้หนูอีกหน่อยนะมนต์พรมให้หน่อย
อ้าวเอาเลยเลยเอาได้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 
ก็ปวดหัว
เอา
อืม
หน่อยนะ
อืม
เก้าสิบ
เออ
เก้าสิบ
ตำหลักคุกเข่านี่ไม่ได้เลย
ลืมแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบ
เอา นะ
ค่ะค่ะ
เออ
สาธุสาธุขอให้หายวันหายคืนหายทันทีเออหายทันทีเลย
ไวนะแม่นะ เออ หายทันทีหายเดี๋ยวนี้เลย เออ
เออ
เดี๋ยวนั่งตรงนี้เลย
นะบอกพี่จะเป็นมานะ
เออของของผมมันง่วงนอนบ่อยๆครับตลอดเวลาครับ
อ๋อ
นี่หลับตลอด 24 ชั่วโมง
อืมนอนกดด้วย
พญานาคมดแมวปวกผีไตโหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ขอแก้บนเลยนะตามสักคนละสองร้อยสองร้อยสองร้อยวัดไหนก็ได้นะฮะ
จ้ะจ้ะ
ตู้ชำระที่สงหยอดไปเลย อ้าวดีแล้วพี่เนาะโล่งนะ
เนี่ยไหลเนี่ยมันหนักนะจ้ะจ้ะ
มีพญานาคเขามาขอบุญ เออ
ไหลนี่
เออมีอะไรแล้วนะพี่แต่นาคเขาสิงเราเราก็มาขอบุญเนาะมันจะทำให้เราหลับอะดิ
พรเปิด
เออเดินไปนะ
ใจสั่น
เลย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 ทั้งคู่เนาะเลยทั้งคู่เนาะ
อาจารย์ถูให้หมอ
ขึ้น
เวียนหัว
อ่าทำปลอดภัยนะตรงไหมพี่เดี๋ยวดูนะพี่เนาะ
ทำบุญอะไรคะคนนี้ ผู้ชายยังไม่ได้บอกอะ
นะ
บอกแต่ผู้หญิงบอก
เหมือนกัน
บอกเปล่าว่าเราเป็นอะไร
เท่ากันนะคะ
เหมือนกัน
อ๋อครับคนคนนี้คนคนนี้เป็นเป็นมะเร็งเนื้องอกครับ
เออ
ผ่านมาสองรอบแล้วฉายแสงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เออ
ตอนแรกเป็นอะไรอะคะ
หามานะ
โอเคค่ะ
หาเอา พ่อปลาหลวงพ่อดูอธิษฐานเอา
ดีค่ะ โอเคค่ะ
ดียังไงนะคะ
อืม
พี่คะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ไม่ค่ะมันจะว่าโอเค
ดีดียังไงนะคะ ที่พี่ว่าดี
เพราะว่าปกติเวลาลุกค่ะมันจะต้องเกาะต้องอะไรใช่ไหมแต่นี่ก็รู้สึกว่าลุกแล้วโอเคขึ้นแบบเบาขึ้นเลยค่ะ
ไม่ต้องเกาะเลยใช่ไหมคะลุกขึ้นง่ายขึ้นนะคะศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็มี
อ่าสว่างไหมน่ะดูสิเออก็ดีก็ดีแล้วคุณแม่เนาะดีนะ
หมอ หมอเขาจะผ่าให้เขาก็ไม่กล้าผ่าเพราะเบาหวานมันสูง
เอา เอาหันหลังหันหลัง เอาพี่ผู้หญิงศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่ผู้หญิงอ่ะ
อ้าวบอกนะ
เขาถาม หูตึงด้วยครับ
ดีค่ะ ลุกขึ้นแล้วรู้สึกดีเพราะตอนแรกว่ามันมันลุกนั่งมันลำบาก เพราะว่าผ่าตัดมา
ผมง่วงนอนตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
โอเค
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็โอเคขึ้นก็ก็ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
รู้สึกก็ไม่เจ็บด้วยนะ
ค่ะ
อย่างง่วงนอน
โอเค
ไม่ไม่เจ็บตรงไหน
ถึงเวลานอนก็คือนอน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ปกติเจ็บเหรอคะ
เออเบาครับโล่ง
เออประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ป่ะศูนย์ถึงร้อย
แปดสิบเก้าสิบอะครับ ประมาณนี้ครับ
คุณแม่ที่ย่างตาเจอโล่งไหม
ตาโล่งขึ้น
โล่งแล้วเนาะเดินเดิน
ผมว่าคงไม่ต้องผ่าเนาะ
เอาอันนี้ต้องตัดสินใจเองพูดไม่ได้ผมพูดไม่ได้
หายแล้ว
ผมไม่ใช่หมอ เออเอาคุณแม่โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วศูนย์ถึงร้อยอ่ะศูนย์ถึงศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแม่น่ะ
ฮะ
ผู้ชายของพี่
เออเออเออ
โอเค
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาร้อยแล้วกันนะ
เออเอาให้หายไวๆนะแม่นะ
ไหนเมื่อกี้วิ่งแล้วอะ
ร้อยเลย
วิ่งแล้ว